สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนวัดถนน
โรงเรียนวัดถนน ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลโผงเผง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง มีแนวทางการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ โดยยึดหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีการจัดการเรียนการสอนบูรณาการประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นในการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้สถานที่จริง
วัดถนนของเราเองค่ะ
วัดถนนเป็นวัดเก่าแก่ที่ปลูกสร้างขึ้นราว พ.ศ. 2323 ในสมัยกรุงธนบุรี ภายในวัดมีพระพุทธรูปขนาดเท่าองค์จริง ประดิษฐานอยู่ในหานนามว่า หลวงพ่อพุทธรำพึง เป็นพระพุทธรูปปางรำพึง แกะสลักด้วยไม้แก่นจันทน์ สูง 2 เมตร มีอายุกว่า 300 ปี โดยชาวบ้านเล่าขานกันว่า หลวงพ่อพุทธรำพึงลอยน้ำมาติดหน้าวัด พระทองอยู่ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในตอนนั้น ได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐาน เพื่อเป็นที่กราบไหว้บูชาและยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน ทั้งนี้หลวงพ่อพุทธรำพึง เป็นพระประจำวันศุกร์ คนที่มากราบไหว้บูชาจะเสี่ยงโชคโดยการขอพร ตั้งไข่ที่หน้าหลวงพ่อพุทธรำพึง หากใครสมหวังดังตั้งใจก็จะนำไข่ต้มละครชาตรี พวงมาลัยมาแก้บน
ถัดไปเป็นเตียงโบราณวัดถนน เดี๋ยวไปฟังคุณครูอันเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นวัตถุโบราณอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในชุมชนของเรา เรียกว่าเตียงโบราณหรือว่าเตียงอาถรรพ์ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีกระจกครอบแบบนี้ไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีตั้งไว้บนศาลาเฉยๆก็มีคนขึ้นไปนั่งไปนอน จนมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนลบหลู่ถึงแก่ชีวิตก็มีมาแล้ว จากนั้นก็เลยได้เอาไปไว้ที่ไหนลูก
ป่าช้า
ป่าช้าเอาไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าหลังวัด ต่อมากรรมการวัดก็ได้มีความเห็นว่า น่าจะอนุรักษ์ไว้ ใช่ไหมลูกก็ได้เอากลับมา บูรณะใหม่ โดยกรรมการวัดแล้วก็เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะคะ ทำกระจกครอบไว้เพื่อที่ไม่ให้ใครขึ้นไปนั่งไปนอนอีก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดท่าสุทาวาสนะคะ หรือชาวบ้านจะเรียกสั้นๆว่าวัดท่านะคะ วัดท่านี้นะคะ ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ เป็นเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เดินทัพข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไปทำสงครามยุทธหัตถี สมเด็จพระเทพนะคะ ทรงรับไว้ในอุปถัมภ์แล้วสร้างพระพากลางน้ำ โดยมีพระบรมรานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรสอยู่ด้วยนะคะ
ถัดไปเราจะพาไปชมอุโบสถวัดท่าสุทธาวาสกัน ซึ่งมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามภายในวัด เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระโปรดกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานลงมาว่าให้เขียนเรื่องพระมหาชนก เขียนไว้ที่ฝาผนังบนคอสอง และมีภาพไตรภูมิ ภาพลายรวงข้าว สัญลักษณ์ของจังหวัดอ่างทอง ภาพเรื่องสงครามยุทธหัตถี ภาพเรื่องเมืองอ่างทอง ภาพเรื่องเล่าตำบลบางเสด็จ และภาพครั้งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระราชโอรส พระราชธิดาเสด็จประทับณพระราชวังบางปะอิน นอกจากนี้ภายในพระอุโบสถยังมีพระประธานที่สวยงามให้กราบไหว้ การเรียนรู้นั้นไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนรู้นั้นไม่หยุดให้ขวนขวาย การเรียนรู้นั้นไม่มีแค่ภายใน การเรียนรู้นั้นสร้างได้โดยรอบตัว ทั้งท้องถิ่นสิ่งสำคัญแหล่งเรียนรู้ ควรเชิดชูนำมาใช้ให้เกิดผล สิ่งสำคัญมิเพียงได้เกิดแค่ตน แต่สร้างผลการเรียนรู้ ตลอดไป
แล้วกลับมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นกับพวกเราอีกนะคะ สวัสดีค่ะ